นี่เรามาอัปเดตกันดีกว่านะครับสถานการณ์ในโครงการจัดเวทีในการรับฟังโครงการทำถนนเฉลิมบูรพาทิศเราจะได้เส้นทางจากจันทบุรีวิ่งทะลุปากคลองแม่น้ำเวนครับเกาะจิกครับจนมาสู่บางกระดานครับที่เราเห็นกันอยู่นะครับเส้นทางจาก ระยองมาสู่จันทบุรีผ่านเนินนางพญาผ่านแขมหนูนะครับผ่านแหลมสิงห์แล้วก็ทะลุมาที่อำเภอแหลมงอบเลยเนี่ยมีความเป็นไปได้แค่ไหนเรามาติดตามกันดีกว่านะครับในช่วงเวลาของรายการเราตรงนี้ฮะครับผมกับช่วงของรายการบรรยากาศบ่ายๆของคุณผู้ฟังครับ คือวันนี้เนี่ยนะครับผู้ฟังครับคณะทำงานที่เกี่ยวข้องมีการจัดเวทีการเสวนาการร่วมพูดคุยกันครับในโครงการก่อสร้างการขยายถนนเฉลิมบูรพาทิศนะครับในเส้นทางระยะที่2ตรงนี้ก็เส้นทางจากจันทบุรีถึงจังหวัดตราดก็มีการเปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นกันแล้วทีนี้คณะทำงานเนี่ยก็บอกว่าจริงๆเนี่ยในพื้นที่ของการทำเวทีนี้ไปทำพื้นที่ที่ตำบลบางปิดคือจะมีตำบลบางปิดกับตำบลบางชันหรือเกาะเปิดเนี่ยอยู่ตรงกันข้ามกันนะครับ บางปิดคือตราดเกาะเปิดหรือว่าบางชันเนี่ยนะครับอยู่พื้นที่ของแหลมสิงห์จันทบุรีนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีการดูแลเกี่ยวกับโครงการขยายถนนเฉลิมบูรพาทิศระยะที่2จันทร์ตราดนั่นเองครับวันนี้ก็มีคณะทำงานที่เกี่ยวข้องนะครับก็มาร่วมบูรณาการกันก็เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนตรงนี้นะครับซึ่งก็เป็น ไปด้วยความเรียบร้อยนะครับซึ่งหลายๆส่วนเนี่ยก็นั่งประชุมตกผลึกหารือกันครับ คณะทำงานในการจัดเวทีรับฟังโครงสร้างการก่อสร้างนะครับถนนเฉลิมบูรพาทิศระยะที่2จันทร์ถึงตราดโดยมีนายสมเกียรติสมรรถการนะครับนายกสมาคมอนุรักษ์ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมพิทักษ์สิ่งแวดล้อมจังหวัดตราดนะครับก็ได้มีการเปิดเวทีครับในการเสวนากันในเรื่องของถนนเฉลิมบูรพาทิศระยะที่2จันทร์มายังตราดเนี่ยนะครับที่บริเวณองค์การบริหารส่วนตำบลบางปิดอำเภอแหลมงอบจังหวัดตราดมีนายสุชาติจิตมุ่งมโนธรรมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางปิด และพี่น้องชาวบ้านนะครับที่สนใจรับฟังก็ให้ข้อเสนอแล้วก็ตอบรับแบบสำรวจในการรับฟังความคิดเห็นในครั้งนี้ในที่ประชุมครับก็มีมติครับเห็นด้วยครับในโครงการก่อสร้างขยายถนนเฉลิมบูรพาทิศตั้งแต่จันทร์มาตราดข้ามบริเวณปากแม่น้ำเวนครับคุณผู้ฟังครับแม่น้ำเวนหรือแม่น้ำเวลุเวลาคุณผู้ฟังจะมาจากจันทร์วิ่งมาตราดเนี่ยคุณต้องผ่านเส้นนี้ที่บริเวณบ้านท่าจอดในปัจจุบันนะในปัจจุบันเนี่ยคุณต้องผ่านเส้นทางที่เราเรียกว่าสะพานท่าจอดแล้วก็ผ่านซุ้มประตูเมืองตราดนะครับคุณผู้ฟังครับแล้วก็ถ้าเป็นเส้นใหม่โครงการก่อสร้างขยายถนนเฉลิมบูรพาทิศตราดเนี่ยก็จะข้ามบริเวณปากแม่น้ำเวน ความเห็นทุกคนเนี่ยเป็นเอกฉันท์หมดเลยครับวันนี้ฮะก็เพื่อประโยชน์ในการเชื่อมเส้นทางการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดรวมไปถึงเส้นทางชายฝั่งทะเลตะวันออกซึ่งก็จะเป็นการกระจายรายได้กับประชาชนเป็นการลดเวลาเดินทางของพี่น้องที่อยากจะเดินทางสัมผัสธรรมชาติจากจันทบุรีผ่านทางตั้งแต่อำเภอแกลงนะครับผ่านมาทางเนินนางพญาครับผ่านมาทางจุดศูนย์อนุรักษ์ป่าชายเลนที่อ่าวคุ้งกระเบนแล้วก็อยากเลยผ่านทางแขมหนูผ่านทาง บริเวณ บางกะชัยนะครับข้ามมายังแม่น้ำ จันมาสู่อำเภอแหลมสิงห์นะครับมาผ่านป้อมแดงมาอะไรอย่างนี้เป็นต้นตึกแดงนะครับตึกคุกขี้ไก่เนี่ยนะแล้วก็ผ่านมายังอำเภอแหลมสิงห์เลยมาจังเกาะเปิดแล้วก็เลยมาบางกระดานเลยครับข้ามมาเที่ยวที่เกาะช้างเส้นนี้จะเป็นจุด network ที่เป็นยุทธศาสตร์ที่น่าสนใจมากๆเลยก็ต้องคอยติดตามต่อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะครับว่าให้คณะทำงานทำเรื่องนี้ให้ผ่านไปได้นะครับในส่วนนี้ครับผมก็เป็นกำลังใจให้ครับก็ตกผลึกแล้วนะครับเส้นทางก่อสร้างถนนเฉลิมบูรพาทิตระยะที่2นั้นเปิดเวทีแล้วทุกคนก็เห็นชอบและเห็นด้วยกันทุกๆฝ่ายครับก็เป็นกำลังใจให้ในส่วนตรงนี้ฮะครับผม ติดตามต่อไปนะครับในคราวหน้าครับคุณผู้ฟังครับ